ตอนนี้เราอยู่ที่วังศิลาแลงนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้เราจะไปย่ำน้ำกันนะคะเรามาดูแต่ว่าถ้าเกิดน้ำมัน เยอะเราก็ย่ำไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมันน้ำน้อยนะคะเราก็ไปย่ำสนุกเลยค่ะ แต่อย่าลืมต้องเปลี่ยนขาสั้นด้วยนะคะ
โอเค นี่คือส่วนของวังศิลาแลงข้างในนะคะ
ใช่ครับ ฮัลโหล นะครับ
พี่นิวเดินทางมายากไหมลูก
ไม่ยากนะครับ
แต่ก็
ยากนิดนึงนะ
ยากนิดนึงนะครับ โอเค
สำหรับเนเน่ยากมากครับ
จับหินเลยนะ จับไว้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงลงไปเลยลูกจับมือออกไปอยู่ จับมือออกไปอยู่ เดินลงเลย
มาโดนเสื้อ
ไม่เป็นไรลูก
แล้วมาถือมือไว้ก่อนจะเห็น